จากกรณี เบิร์ด ธงชัย แมคอินไตย์ นักร้องซูเปอร์สตาร์ตลอดกาล ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลขับร้อง หลังจากที่นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรม แถลงผลการประชุมคัดเลือกศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า ที่ประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติมีมติพิจารณายกย่องเชิดชูเกียรติ ศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สาม สาขาจำนวน สิบสอง คน ณ หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ต่อมา เบิร์ด ธงชัย ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเบิร์ด ธงชัยระบุว่า พี่เบิร์ดขอขอบคุณ สำหรับการได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลขับร้อง รางวัลนี้ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นได้เพราะแฟนเพลง ที่สนับสนุนผลงานของพี่เบิร์ดมาตลอดด้วยครับ พี่เบิร์ดขอบคุณมากๆครับ ทั้งนี้สำหรับเบิร์ด ธงชัย แมคอินไตย์ เกิดวันที่ แปด ธันวาคม พอศอ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ปัจจุบันอายุ หกสิบสี่ ปี เป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทยได้รับขนานนามว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย เนื่องจากมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงยาวนานมากกว่า สามสิบ ปีในวงการบันเทิง